โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ แปดทับแปด หมู่ที่ แปด ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บนเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา คำขวัญประจำโรงเรียน ลูกหนองจวงวิชาการเด่น เน้นการมีงานทำ เลิศล้ำความประพฤติ ยึดการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของนายทรงพลทรัพย์เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง และหัวหน้างานทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ นางสาวนิพานาสมจิต หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ นางสมบูรณ์อุดมทรัพย์ หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล นางณภัทรารัตน์อดทน หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ และนางสาวพรทิวาโมปราณีต หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป นอกจากนี้ยังมีบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีความเพียบพร้อมดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที อย่างเหมาะสม ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ มีการศึกษาค้นคว้า หาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้องสมุดสำหรับบริการครู นักเรียนและผู้ปกครอง จัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีหนังสือเพียงพอกับจำนวนนักเรียน นอกจากนี้ยังมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไว้ให้บริการในห้องสมุดอีกด้วย ห้องพยาบาล สำหรับให้บริการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนที่เจ็บป่วยขั้นต้น โดยจัดให้มียาที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน อุปกรณ์สำหรับการประถมพยาบาลนักเรียนที่ได้รับอุบัติเหตุ และจัดให้มีเตียงพยาบาลสำหรับให้นักเรียนได้นอนพักฟื้นในกรณีที่จำเป็น ห้องดนตรีสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาดนตรี จัดให้มีอุปกรณ์สื่อการสอน ให้นักเรียนที่เรียนดนตรีได้สัมผัสกับเครื่องดนตรีไทย ได้ฝึกและปฏิบัติจริง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน มีจิตใจอ่อนโยน มีความชื่นชมในความเป็นไทย เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ด้านดนตรีไทย ให้ดำรงอยู่ได้ตลอดไป ศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ สนามเด็กเล่นต้นแบบตามหลักพัฒนาการสมอง บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท แหล่งเรียนรู้ การเล่นตามรอยพระยุคลบาท การเล่นในสนามเด็กเล่น บี บี แอล นั้น ทำให้เด็กนักเรียนมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้น โรงผลิตน้ำดื่ม อีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีการจัดการน้ำดื่มเพื่อการบริโภคที่มีคุณภาพ สะอาด บริสุทธิ์ มีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพอย่างพอเพียง สำหรับนักเรียนทั้งโรงเรียน เพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค และการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สระว่ายน้ำเพื่อชีวิต โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน จึงมีนโยบายให้นักเรียนต้องว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย นักเรียนว่ายน้ำเป็นและสามารถช่วยเหลือตนเองได้ทุกสถานการณ์ โรงอาหารปลอดแมลงวัน โรงอาหารเป็นศูนย์กลางที่นักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน จะเข้าไปใช้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย อาหารและเครื่องดื่ม มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ถูกสุขลักษณะ และพอเพียงต่อความต้องการของร่างกาย โรงเรียนต้นแบบสุจริตและบริษัทสร้างการดี ดำเนินกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ คุณธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม ฝึกฝนนักเรียนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำงานสหกรณ์ ระบบสแกนบัตร เพื่อบันทึกเวลาการเข้าและออกโรงเรียนของนักเรียนและบุคลากรครูอย่างเป็นระบบ สามารถแจ้งเตือนการมาเรียนของนักเรียนได้ทันที ผ่านทางระบบ ไลน์ Notify และแสดงสารสนเทศผ่านแอปพลิเคชัน ดับเบิลยู เอ็น ซี Care โดยสามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยสะดวก สามารถดูรายการบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียนได้แบบเรียลไทม์ ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและการพัฒนาการในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจในการบริหารที่มีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจมากมาย ซึ่งจะนำเสนอแต่พอสังเขปดังนี้ คะแนนโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ห้า ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ห้า ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าประเทศ ห้า ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศอย.น้อย สาม ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล Project Citizen ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศรางวัลการประกันคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาระดับยอดเยี่ยม หรือ ไอ คิว เอ Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปีที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ไอ ที เอ ในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงประจำอำเภอเมืองปราจีนบุรี ภายใต้โครงการสนองพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และเศรษฐกิจพอเพียง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลประกวดภาพยนตร์สั้น สื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมมาตรการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเสมาปปส สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลชนะเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริตปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การถอดบทเรียน Best Practice ประเภทผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภาคกลาง และภาคตะวันออกณโรงแรมเอวาน่า รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมของประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอก สมสรอบ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลผู้บริหารต้นแบบของศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง พัฒนาทักษะด้านต่างๆของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยม สำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป